Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก เรื่อง นิทานทศพิธราชธรรม
นิทานทศพิธราชธรรม ข้อหนึ่ง ทาน เรื่อง น้ำใจพญากวางทอง ทาน คือการให้ หมายถึงการมีน้ำใจแก่ผู้อื่น แล้วรู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปัน โดยทานแบ่งเป็นสองอย่าง ได้แก่ อมิสทาน คือการให้ทรัพย์สิ่งของ และธรรมทาน คือการให้ธรรมะ อันได้แก่ ความรู้ คำแนะนำ และคำสั่งสอนที่มีประโยชน์ณกรุงพาราณสี มีชายคนหนึ่งชื่อมหาชนกะ เป็นบุตรของเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดในเมือง ต่อมาเมื่อเศรษฐีล่วงลับไป ชายหนุ่มก็เอาแต่เที่ยวเตร่เล่นการพนัน จนเสียทรัพย์สินหมดสิ้น ต้องกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาใช้เป็นประจำ เมื่อไม่มีเงินใช้หนี้ ก็ถูกเจ้าหนี้รุมด่า เจ้าคนชั่วยืมเงินข้าไปแล้วไม่ยอมใช้คืน มหาชนกะเสียใจจึงกระโดดลงในแม่น้ำคงคาที่ไหลเชี่ยว หมายจะฆ่าตัวตาย มหาชนกะถูกกระแสน้ำพัดไปจนถึงป่ามะม่วง ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของพญากวางทอง พญากวางทองได้ยินเสียงร้องของมหาชนกะจึงรีบว่ายน้ำไปช่วย จากนั้นกล่าวกับมหาชนกะว่า ข้าจะพาท่านกลับเมืองอย่างปลอดภัย แต่ห้ามบอกใครว่าข้าอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ มหาชนกะก็รับปากพญากวางทองจึงให้มหาชนกะขึ้นขี่หลังพากลับเมือง วันหนึ่ง พระนางเขมาสุบินเห็นพญากวางทอง พระนางกราบทูลพระเจ้าพาราณสีว่า หม่อมฉันฝันเห็นพญากวางทอง และปรารถนาจะได้พบพญากวางทองเพคะ พระราชาจึงรับสั่งให้เสนาอำมาตย์ไปเป่าประกาศว่าจะพระราชทานรางวัลแก่ผู้รู้ถิ่นที่อยู่ของพญากวางทอง เมื่อมหาชนกะได้ยินประกาศจึงรีบขอเข้าเฝ้าพระราชาแล้วกราบทูลว่า พญากวางทองอาศัยอยู่ในป่ามะม่วงริมฝั่งแม่น้ำคงคาพระเจ้าค่ะ จากนั้นมหาชนกะได้นำทางพระราชาพร้อมด้วยบรรดาเสนาอำมาตย์และทหารไปที่ป่ามะม่วง ฝ่ายพญากวางทองได้ยินเสียงฝีเท้าของมนุษย์ก็รู้ทันทีว่าชายหนุ่มที่ตนช่วยชีวิตไว้ผิดคำสัญญาเสียแล้ว จึงมุ่งหน้ามาเข้าเฝ้าพระราชาด้วยหวังจะได้รับความเป็นธรรมจากพระองค์ พญากวางทองเดินเข้ามาย่อเข่าทำความเคารพแล้วกราบทูลเรื่องราวที่ตนได้ช่วยมหาชนกะไว้ พระราชาได้สดับแล้วก็กริ้วยิ่งนัก ตรัสด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า มหาชนกะเจ้าคิดร้ายต่อผู้มีพระคุณไม่สมควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พญากวางทองได้ร้องห้ามมิให้ลงโทษถึงประหารและยังทูลขอให้พระราชาพระราชทานรางวัลแก่มหาชนกะอีกด้วย พระราชาจึงตรัสกับพญากวางทองว่า ท่านเป็นผู้ไม่ผูกอาฆาตซ้ำยังมีน้ำใจยิ่งนักเราจะให้รางวัลแก่มหาชนกะตามที่ท่านต้องการ พญากวางทองจึงกราบทูลพระราชาว่า ขอให้พระองค์ทรงเป็นพระราชาผู้ทรงธรรมและมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดไปพระเจ้าค่ะตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าพาราณสีก็เลิกเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายทรงตั้งอยู่ในโอวาทของพญากวางทองตลอดพระชนชีพ